งวดแรกให้ศูนย์เก้าออกศูนย์เก้าเด้อจ้า งวดที่สองให้ห้าสองออกห้าสอง งวดที่สามให้ศูนย์หกออกศูนย์หก งวดนี้ให้วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์ เน้นๆคือศูนย์ห้ากับห้าหกเด้อจ้า
ตัวไหนนะ
ศูนย์ห้ากับห้าหกเด้อจ้า
สามตัวตัวไหน
ศูนย์ห้า ห้าหก
ห้าหกสองจ้า
ขอสามตัวหน่อย
ห้าหกสองเด้อจ้า
ห้าหกสอง
โอ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับเจ๊แพร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่นะครับก็หลายๆคนรอคอยเจ๊แพรสายทางไกล
สายลับเจ๊แพร เออสายลับทางไกลเจ๊แพร
สายลับทางไกลเจ๊แพรนะก่อนที่จะปล่อยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยผมอยากถามความเป็นไปเป็นมาหน่อย
สถิติ
สถิติ
ที่ผ่านมา
ส สถิติ ไอ้งวด งวดแรกนั่นที่ให้มานั่นคือวิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ออกศูนย์เก้า
ครับ
ครับ
งวดที่สองห้าล้านเปอร์เซ็นต์มันก็ออกห้าสอง
อืม
งวดที่สามที่ผ่านมาบางหันวิ่งศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ออกศูนย์หกให้ศูนย์หก
ครับ
งวดนี้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็สิออกตัวใดล่ะครับ
อ่ะวิ่ง
ก็สิออกอยู่ในนี่ละจ้า
อยู่ในหานี่ละ
ในหาละจ้า
อ่าอยู่ในหานี่ละ
นะมื้อนี้พี่น้องรอคอยกันทั่วประเทศเลยเนาะ
เฉพาะเลขวิ่งนี่
รอคอยสายลับทางไกลเจ๊แพรเนี่ย
เฉพาะเลขวิ่งนี่เข้าทุกงวด
เข้าทุกงวดจ้า
ปีสักปีว่าแค่ผัดจะ
อืม
สิพลาดอยู่เที่
ปีนึง
นะ
ยสองเที่ย
อืม
อืม
ปีหนึ่งสิพลาดประมาณงวดสองงวด
จ้า เฮาก็บ่รู้ว่าสิงวดใด
ปีหนึ่งมันจะมียี่สิบสี่งวด
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่งวด
ยี่สิบสี่งวด
จ้า
เออ
อ่า
จะพลาดประมาณงวดหนึ่งหรือสองงวด
นี่ตามจนเจอแล้วนะครับ ผมตามมาจากสุรินทร์นะ
อืม
งวดนี้ได้ตามแล้วได้ตามอุตส่าห์มานอนรอตั้งแต่เมื่อคืน
เพิ่งเจอเนี่ย ตามแล้ว นอนรอครับ ผมนอนรอแล้วเนี่ย
มา
นอนรอกันตั้งแต่เมื่อคืนนะว่า เอ๊ะ
ดิ่งจากดิ่งจากสุรินทร์
แต่เจ๊แพรบอกว่าช่วงนี้ไปไหนมาไหนต้อง
<laughs>
ปิดหน้าปิดตาใส่
เออ
เขาถามตลอด
ไปใส่เขาถามตลอด
ไม่ใช่คำถาม
เอฟซี เยอะเอฟ ซี เยอะ
เอฟ ซี หลายเลยเนาะ
จ้า
โอ้อ่ะ
อิสราเอลก็โทรมาถาม
อืม
อิสราเอลก็ต้องมาถาม
อิสราเอล
จ้า
มันคนละรับกัน
ป้า
เขาก็ถือทุกงวดคือกัน
เนาะ
เขา
อ๋อ
อ่า
เขาว่าติดตาม
อืม
เขาถือน้ำเจแพ้นี่
อ่า
จ้า
จ้ะ
อืม
เขาบอกว่าให้ส่งให้โดยตรง เพราะว่าเขา เขาลบแต่ลูกระเบิดกับลูกปืน
<laughs> บ่มีเวลาได้เบิ่ง
ไม่ได้เบิ่ง
อืม
มื้อเช้านี้ก็เฟซมาหา
ส่วน ส่วนมากเขาจะมีโชคสองตัวหรือสามตัวครับ
สองตัวจ้า
สองตัว
สุด
ลางเที่ยมันก็เข้าสามตัว มันก็ถูกโต๊ด
ครับ
อืมครับ
อืมถูกโต๊ดแต่ตรงเนี่ยบ่ทันได้พ้อเลยแต่ว่างวดนี้อาจจะตรง
อืม ตรงยัง ครับ
อาจจะตรงบ่
แต่โต๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่โต๊ดมีอยู่เนาะ
จ้า
ขอของใจอยู่อันหนึงว่าหั่น
อืม
ได้ยินว่าอิสราเอลนี่แม่นนั่นสายลับอิสราเอลบ่ <laughs> คนละคน <laughs> โอ้อันนี้
บ่จ้า คนละคนจ้า
คือแหละ
คนละคนจ้า
อันนี้เพิ่นเป็นเอฟซีเนาะ
คล้ายๆว่าแรงงานที่เขาทำที่นู่นอ่า
อ๋อแต่ว่าเพิ่นอยู่อิสราเอลบ่บ่ได้
เขาไปทำงานที่นั่น
ใช่
เกี่ยวกับเลขอิสราเอลเด้อพี่น้อง
คนไทยไปทำงานที่โน่นเยอะ
เขาเขาติดตามมา
อืม
เขาถูกมานำสองงวดแล้ว
อืม
อื
อืม
แต่ว่าถืกซุงวดเลยพี่ พี่ส่งให้ในเด้อเขาบอกว่า
ครับ
อ๋อเพิ่นอยู่ในกลุ่มไลน์บ่
ซี่
อ่า
จ้า
อ๋อเพิ่นทักมาทางไลน์เนาะ
เห็น
จ้า
เห็นออกคลิปแรกๆเลยเจ๊แพรมั่นใจที่ห้านะ
อืม
ก่อนหน้านั้นเจ๊เจ๊แพรปล่อย
ไอ้เลขไอ้งวดแรกไอ้เก้าเก้าล้านเปอร์เซ็นต์มันออกศูนย์เก้า
ไม่ไม่
อืม
ครับ
อืม
งวดที่สองห้าล้านเปอร์เซ็นต์มันออกห้าสอง
ครับ
อืม
งวดที่สามศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันออกศูนย์หกงวดนี้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
มันจะออก
นี่
ยังจะยังจะ
ห้า
นี่แหละเห็นเห็นเห็นได้ว่าห้าล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละไอ้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
มีห้าอยู่ว่ะ ฮะ
เนี่ย
นี่คืออะไรนี่อยากรู้แล้วนี่
ก่อนหน้านั้น เลขวิ่งไง
มีตัวไหนบ้าง
เลขวิ่งค่ะวิ่งเลขวิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งไม่เคยพลาด
ห้า ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า
หมายถึงว่าถ้าให้วิ่งตัวไหนก็จะล้านเปอร์เซ็นต์ไง
เดี๋ยว เออ
อย่างให้ห้าวิ่งห้าก็คือห้าเนี่ย
มันก็บ่ฮู้ว่าสิบนล่างเด้อจ้าเ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ก็นั่นแหละ
พราะว่าเพิ่นต้อง
เออ
ต้องต้องจับ
นั่นเอา
ถ้าให้วิ่งศูนย์ก็จะ
ต้องจับดูว่าเจ๊เพยิ้มมันไหนไง
<laughs>
ห้าห้าศูนย์ไหม
บ่แน่จ้าบ่แน่จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้แหละรู้วันนี้ปล่อย
เป็นเป็นเป็นเลข
เออ
คำนวณหรือเลขอะไรครับที่ได้มา
เขาให้มาค่ะ
โอ
เขาให้มา
ก็
้
เลย
ไม่รู้ว่าเขาคำนวณหรือยังไง
เขาฝากรับมาจากทางไกล
ทางไกล
ให้เป็นเจ๊แพรเนี่ยเป็นสายบุญ
ต่างหากค่ะ จ้าสายบุญเพิ่นบอกว่าให้
เพื่อแบแจกให้ เอฟ ซี
ไปบอก เอฟ ซี ถือเบิดเลย
ครับ
อ้าวบอกมาจะเขียนแล้ว
อ่าเขียนเขียนอ้าวอ้าวอ้าว
เลขหลัก เลขหลักนี่คลิปออกไปแล้ว
ใช่
กับเลขวิ่งนี่ออกไปแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูจับคู่
จ้า
เลขหลักมีตัวใดบ้าง
จะจับคู่ให้
อ่าเลขเลขหลักนี่มีศูนย์
เลขหลักมี
มี
กับหก
ศูนย์กับหก
อ๋อเลขหลักมีศูนย์กับหก
อ่า
จ้า
ป๊าด
เอามาจับ จะเอามาจับกับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วแอดประวัติเริ่มจับจุดได้แล้ว
จะเอามาจับกับห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
เออก็เอา
ไง
อ่า
มันห้าล้านเปอร์เซ็นต์เอาซ้ำนั่นก็พอแล้วปัก
แค่นั้น
เอาจับคู่ให้เจ๊แพรบอก
วิ่งนี่ห้างวดนี่
เอฟ ซี
วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
อ่าห้ามาอีกเด้อพี่น้องงวดนี่
ครับ
อ้าวสามตัว
มันสิมี
สามตัว
สามตัวมี
ขอสามตัว
ช้าๆนะครับ
ห้าหกสอง
อ่าห้าหกสอง
ช้าๆครับ
จดจด
เอาห้าหก
ช้าๆเดี๋ยว
ใจเย็นๆ
สอง
เขียน
เนี่ย
นึกว่า
นะครับ
เอฟ ซีเด้
ห้าหก
อ่า
อ
อ่ะ
เอฟ ซีเขียนไปพร้อม
ศูนย์
โตโตร้องมาเด้อค่ะเก้าศูนย์สาม
กัน โอ้เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
หาล้านเปอร์เซ็นต์มันสิมีอยู่สี่ตัวจ้ะ
จดจดด้วยนะครับจดด้วย
อืม
ห้าศูนย์ห้าสามห้าห้าห้าหก
ช้าๆครับช้าๆเดี๋ยวเอฟ ซี ฟังไม่ทัน
ครับ
อาจารย์มีหนึ่งอันห้าล้านเปอร์เซ็นต์มีมีมีตัวไหนนะ
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์มีห้าศูนย์ห้าสามห้าห้าห้าหก
เฉพาะ
เฉพาะห้า
เฉพาะห้า
เฉพาะห้านะ
เด่นที่ห้า
เฉพาะหลักห้า
คือคือเอามาจับ
ให้เน้นห้าหก
อ่า
อืมห้าหกตัวนี้เน้นเม็ดเดียวอ้าววงกลม
อ่า
อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์มีอยู่สามตัวนะจ้ะ
สี
ครับอ่าคราวนี้ชุด
อ๋อ เลขหลักนี่เนาะ
จ้า
ศูนย์
มันมีศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้า
อ่าอีกรอบหนึ่งครับ
เน้นไอ้ ศูนย์มาก็คือศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าเด้อจ้า
อืม
แล้วชุดสามตัวหลักศูนย์นะครับ
เอ้า อันนี้อันนี้มันคือมีหาศูนย์แล้วคือมีศูนย์หาอีก
เอามันกับมันมันมันคนละมามาคนละหลังไงพี่
คนละศูนย์คนละหลักไง อ่ะก็ไม่เข้าใจเองบอก
อ๋อคนละหลัก
จ้า
นี่หลักหลักห้าเปอร์เซ็นต์กับหลักศูนย์ยังไง
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
อ๋ออ่ะเอาเขียนไปเบิดนี่แล้วเนาะ
จ้า ให้เพิ่น
ศูนย์นี่เน้นตัวไหนครับศูนย์นี่หลักศูนย์
ศูนย์นี่เน้นเน้นคือศูนย์ห้าเด้อจ้า
ศูนย์ห้า
เน้นที่ศูนย์ศูนย์ห้า
เอา
จ้า
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววงกลมสีแดงแดง
ครับ
วงกลมสีแดงแดง
ขีดก็ได้
วงกลมเลย
วงเลยแหละมันจะได้ชัดเจนอ่า
หลักศูนย์เน้นที่ศูนย์ห้า
จ้า
ครับ
หลักห้าเน้นที่ห้าหก
จ้า
อืม
อ่ะท่านผู้ชมก็รอคอยกันนานแล้ว
อ่ะเขียนแล้วเรียบร้อย
โอเค
เดี๋ยวพี่น้องที่รอเบิ่งด่วนผู้ใดเขียนไปพร้อมกันบ่งั้นก็ได้แล้วตัวเลขอันนี้เขียนอย่างเร็วคือกันเด้อพี่น้อง
อ่ะโชว์เลยครับ
เขียน กากระดาษบ่ถึกไอ้ตัวตัวเน้นเพิ่นเลยตกขอบไปหน่อยนึงเด้อห้าหก
อืม โอเค อ้าว
อ่ะตกขอบไปนิด
สแค
นี่เด้อ
นึงนะครับห้าหก
ปสแคป
จ้า
อืม
เบิ่งเอาเด้อจ้า เบิ่งเอาเด้อ เป็นแค่แนวทาง
ครับ
อ่ะ
ผิดถึงก็จะว่ากันเด้อ
ถือบ่ถือกะว่าจะว่ากัน
ครับบอกเป็นแนวทาง
งวดหน้าก็สิให้คือเก่า
หืม
อืม
งวดหน้าก็สิให้อีกคือเก่างวดนี้สิถืออีก เอฟ ซี สิถือหลายอยู่
โอ้
อืม
วันนี้ว่าเอทีเอ็มถึงไร
ตัวเน้นๆเด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดว่าหลายตัวก็เอาที่เพิ่นเน้นๆให้เนาะก็คือห้าหกกับศูนย์ห้าส่วนสามตัวนั่นก็มีอยู่สองหางห้าหกสองแล้วก็เก้าศูนย์สามแต่วิ่งนี่มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
บนรางเด้อจ้าจะว่าจะบนแต่ว่าเป็นลาง
หยิบได้
บางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อแต่บน
อืม
ให้เอาบนรางนำเด้อจ้า
ตัววิ่งนี่เนาะ
จ้า
ครับ
เพิ่นเพิ่นติดตามเพิ่นเพิ่นซื้อแต่บน
สรุป ได้
บัดนี้มันออกลาง
รับรับทาง
ก็เลยอยากให้ซื้อบนราง
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะก็สรุปของเจ๊แพรนะครับ วันที่หนึ่งนะครับอ่ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
จ้า
หลัก
ศูนย์กับหก
ศูนย์กับหกหลักนี่ตั้งให้ทั้งศูนย์กับหกตั้งแต่แรกแล้วนะ
อืม อืม
ครับ
แล้วก็บอกว่าห้าล้านเปอร์เซ็นต์ทำไมต้องถามกันนักหนา
อืม
ห้ากับศูนย์เขาก็ให้แล้วห้ากับศูนย์ห้ากับหกเขาก็ให้แล้วอยู่
อืม
อืม
ในนั้นเอง
อืม
นะทีนี้มาจับคู่นะครับ ก็จะมีสามตัวห้าหกสองห้าหกสองตัวเด่นๆนะตัวแดงๆเด่นๆเลยนะห้าหกสองแล้วก็เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สามเนาะนะครับ
จ้า
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยบ่ต้องฟังหลาย
อืม
ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าห้า ห้าหกนะครับอ่ะนะครับแล้วก็ศูนย์เนี่ยจับได้ศูนย์สาม ศูนย์ห้า และก็ศูนย์เก้าเนาะนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเทปแพรนะครับที่มาแบ่งปันนะครับให้กับ เอฟ ซี ที่ติดตามตอนนี้รู้สึกว่าติดตามกันเยอะ เอฟ ซี เจแพรบอกว่า
รอรอกันเยอะ
อืม
อย่าเพิ่งไม่ไม่ต้องโทรแล้วรอรอรอดูคลิปอย่างเดียวรอดูคลิปอย่างเดียวเนาะโทรมาก็ไม่ได้เลข
อ่า
ได้แต่ห้าล้าน
ปล่อยพร้อมกัน
บัด
เปอร์เซ็นต์คือ
ตามนัด
ให้ เอฟซี
เก่า
ถือหลายๆเด้อจ้าเด้
อ่าปล่อยพรให้
อ
ครับ
เอฟ ซีจักหน่อย
อ่า อวยพรเนี้ยงวดนี้
เออ
ให้ถือคือเก่าละจ้างวดหน้าก็สิให้อีกคือเก่า
อ่า อ่า
กดติดตามนะครับ เจ๊แพรรับทางไกล
อ่า กดติดตามเจ๊แพรนะครับ รับทางไกลนะครับ ขอบคุณเจ๊แพรมากเลยคร
ครับ ขอบัคุณ
บ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
ขอบคุณ
ะ
รับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น